ทุกคน Benz Sprinter ตอนนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คุ้มมากนะ แล้วก็เป็นรถที่ครบอะค่ะในคันเดียวทั้งออปชั่นก็แถมมีแคมเปญดีมากๆนะคะ ในงาน Motor Expo นี้ นะคะไฮไลท์นะคะ Star of the Month เดือนนี้ก็คือ Benz Sprinter เลยที่แอมลงแคมเปญมีแล้วนะคะ เริ่มต้นแล้วนะ รุ่นรถแล้วก็ราคาแอมลงไว้ให้แล้ว ด้านบนความยาว ห้าจุดเก้า เมตร จากราคาปกติ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท พิเศษตอนนี้นะคะ ส่วนลด สี่แสน บาทนะคะ อันนี้จะเป็นราคาสุทธิ สามล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ถ้าเป็นความยาว หกจุดเก้า เมตร ด้านล่างนะคะ จากราคาปกตินะคะ สี่ล้านสองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ พิเศษในงาน Motor Expo ตอนนี้นะคะ มี สองทางเลือก ทางเลือกแรกนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดส่วนลดก้อนเดียวไปเลยนะคะ ห้าแสน บาท ไม่มีประกัน สี่ล้านสองแสนสี่หมื่น บาท ลดไป ห้าแสน บาทนะคะ ราคาสุทธิจะอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท แต่ถ้าลูกค้าเลือกทางเลือกที่สองที่มีประกันให้หนึ่งปี ส่วนลดจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท นั้นราคารถจะอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับความยาว หกจุดเก้า เมตร มีส่วนลดพิเศษจากอาชีพพิเศษด้วยนะคะที่แอมโชว์สาม สามสีนะคะ เพราะว่าเบนซ์เรานำเข้ามาสามสี สีบรอนซ์เงิน สีเทา แล้วก็สีดำในสต็อกตอนนี้รถเรามี พร้อมส่งมอบนะคะ เบนซ์ประเทศไทยนำเข้ามาสองรุ่นย่อย มีความยาว ห้าจุดเก้า เมตร แล้วก็ความยาว หกจุดเก้า เมตร เครื่องยนต์เหมือนกันเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล การขับ ห้าจุดเก้า กับ หกจุดเก้า อ่ะ ไม่แตกต่างกัน แตกต่างในเรื่องขององศาในการเลี้ยว ถ้า ห้าจุดเก้า อ่ะ การเลี้ยวอ่ะ ยูเทิร์นอะไรเงี้ยก็จะง่ายกว่า ถ้า หกจุดเก้า อ่ะ ลูกค้าจะต้องกะในการยูเทิร์นนิดนึงนะคะ แต่ความสูงเท่ากันนะคะ ทั้งสองรุ่น เดินทางกับรถใต้สะพานหรืออะไรนะคะ ก็ต้องความสูง สามจุดสอง ขึ้นไป แต่ตอนนี้ Benz Sprinter ออปชั่นครบเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยเหมือนกันเลย รุ่นออปชั่นใหม่ที่เรานำเข้ามาจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้าลงจาก สองพันยี่สิบสี่ ไปนะคะ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบแปด เนี่ย ออปชั่นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าลูกค้าเคยเห็นแอมมารีวิวเป็นออปชั่นไหนนะคะ ลูกค้าแคป capture มาได้นะ แล้วก็ทักมาว่า แตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวแอมอธิบายให้ฟังว่า รุ่นที่ลูกค้าเห็นกับรุ่นปัจจุบันมีความแตกต่างกันยังไง แอมมีรถทดลองขับด้วยนะคะ ทดลองขับจะเป็นใช้ความยาว หกจุดเก้า เมตร สีเทาลูกค้าสนใจลองนั่งได้หรือว่าจะลองขับเองก็ได้ หาแอมที่โชว์รูม หรือให้แอมไปพบที่บ้านก็แจ้งได้เหมือนกันนะคะ แอมก็ขับไปได้เหมือนกัน ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ แอมก็สามารถเดินทางไปหาลูกค้าได้ เพียงลูกค้าติดต่อหาแอมนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเบนซ์ตลิ่งชันเท่านี้ค่ะ สำหรับ Benz Sprinter รถตู้ Mercedes-Benz นะ Vito V-Class Benz Sprinter นะ ลูกค้าทุกท่านเข้ามาพบกับแอมได้นะคะ ที่บูธ Mercedes-Benz หรือว่าทางบ้านเขียวมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรุ่นรถก่อนได้ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะ ไม่ว่ากันหรือแอมจะลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะนะคะ มาขึ้นไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวพาไปชมรถจริงนะคะ กับ Benz Sprinter วันนี้อยู่กับ Benz Sprinter กับ Vito ทั้งวันแหละนะคะ แต่ถ้าเป็นรถ Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆอ่ะทักมาสอบถามได้เลย ก็พบกันใหม่นะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามเพิ่ม ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณที่แบบเข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวแอมมาใหม่นะ ทุกคนนะ คุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Now I'm done hiding, now I'm shining like I'm born to be. Oh, our time, no fears, no lies, that's who we're born to be.